ดกับนั่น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 
ว้าว นะ คุณอะ
ปึ๊บ
เรียบร้อย
โอ้นี่ปลาคอ
โอ้
ปลาคอปลาคอใหญ่หลายพร้อม
โอ้ โอ้ย จังไดวะ มีเด้อน้ำไผ่เอ้ย
คันเป็นห่มไปเลยก็ทายง่ายเนาะ
อืม
แต่ว่าคันเป็น
ยืนยืนยืนมองไหนก็ได้
คันเป็นทั้งห่มทั้งแดดมันเราเป็นหลายๆ
เออ
เป็นไร
มองมองเงาจะมืด มองสว่างก็สว่าง
จ้ะ
สว่างจะไม่เห็นหยังเพีย
แต่ว่าคันมันมันเป็นห่มไปจังซี่เลยก็ไคกว่ากันอยู่
แสงมันจะ smooth แสงมันทั่วถึง
จ้ะ มันจะ
เย่ครับ
เนี่ย
ใส่โอ้นั่นเดี๋ยวนะ
โอ้ สองตัวตัวหั่น
สองตัว
โอ้เหรียญเร็วไหลเก่งไหม หนึ่ง หัว
มันมองเก้าละเออน่ะตัวที่สอง
<laughs> ลงวังว่ะ เนี่ย
อ่าตัวที่สอง
ไอ้หลูทาลบแต่ขี้ตม
นี่ ตัวที่สาม
เดี๋ยวเจอหน่วยซิ่วตรงหน้าเนี่ยยัน
อืม
เอาหมูย่าน นี่ วัด
นี่พรหวยนี่
หน่วยซิว
เรื่อย เอ้ยตัวนี้ครับครับนี่
นี่ กูด่า
รู้
นะ
ครับ
หมุนา
เฮ
เออ้
ย
เป็นไง
เป็นไง
เห็นไหม เรื่อย เย้จับนะ โอ้ย
โอ้ยจับน้ำเนียน เอาเด้อเจ้าตัวทั้งหน้า
เฮ้ย
เอาแม่ตัวเจ็ดแข็ง
เก่งเฮารู้ให้เลยตอนนั้น เอาแล้ว
เอาแล้วไอ้
เกียงเอาละปะคอใหญ่ ยังขี้ตมดีสตา นั่นน่ะ
ไปอยู่ทั้งข้างลบดีๆดิ
หามพันหาเบิ่ง
<laughs> เบิ่ง เบิ่งบ่ได้เด้
นี่
นี่มันจะดีตอนนี้ละมาแล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะ
จะดีตอนนี้ละ
อ่ะจับใส่เขียงเลยใส่เขียงได้ฮะ
มันน่ะนั่น
ยิงเขียงกระโดดนี้เนาะ
ครับมันเย็น
ปลาอยากอาย
แม่นเบิดเลยลูกแถวนี้
ขันกล้องจับแน่ล่ะดิ้นเลย
เฮ้ย นี่ครับ
เอา
หนึ่ง
โอ้ปะคอ
บัว
หลายอยู่ตัวนี้
กิน นี่ละลูกแถวนี้ละ
จะไปไหนรอดดิ โอ้
หน่วยงุ้มยางขึ้นบ่เห็น สองมาโลดบ่เพียง จ้า จ้าแม่ให้จ้า ว้าย
ยังอ่ะ
เกือบลุก
อืมหยัง
โอ้นั่นน่ะโอ้ดิน
โอ้
โอ้
ดิน
ก็
ลุกครับ
เห็นโตละ
กวนกัน
ลุกลุก
ปลาดุก ดินเห็นโตละ
อู้ปะ
โอ้
นั่นน่ะ
โมเมนต์ปลาคออันนี้
ยังไปยัง
เอออีจน
ปลาคอละ
อีจน
ไปจนโอ
อีจนบ่โอ้โห
จนใหญ่
อีจนใหญ่ นกปลาคอ
ยิงปะทิ้ง
คือกันนะ
ปลาจนปลากระสงครับ
อ่า
โมเมน
โอ้
นั่นน่ะ
ไปอีจนอี
สามสี่
อีจนนี่บ่
จนอีจน
ไม่ใช่ล่ะ
เห็นไหม
โอ้สอดพุดสอดพุด
โอ้ทำไมกระไรอยู่
คุณนะครับ
นี่อีจนนะอีจนไง
อีจน
ไปยังอีก
จนไง
หางก็คือปลาดุกเลย
นี่ไง โอ้ยแมนหมด
นั่นปลาคอวะโอ้
นั่นไอ้หลูได้ปลาคอ ปลาดุกไอเอาโลเดอร์จี
นี่
<laughs>
นี่ปลาคออีกสองตัว
ปลาคอสองตัววะมันขี้ตมอยู่นะ
โอ้หมดขี้ตม
ไปแล้ว
สองตัว
เอาปลาดุกไป
ดู
อืม
สวดพุดพุดปิดปิดมาสิ
โอ้ มันตัว
ใส่อ่ะ
โอ
มันป่าเนี่ย
ป้า
หัวหน้า
ด
เริ่มแล้วเริ่มมุนฮักแล้ว
โยโยโย
นี่
อย่าติ่งเด้อติ
ครับ
ไปยัง
พอครับ
โอ้พูดอะ
ปลาคอโอ้
เต็มไม้เต็มมือ
มันมีไปจนปนพอไม่ต้องทางไป
คือกันเลย
เออ
พิษแต่หัว
ลักษณะตัวป้อม
ยังไง
เนี่ย
ๆเออ
อืมปลาดุกครับ
โอ้
มันดีว่าไม่ดี ตีนตีน
เริ่มมุดแล้วบ่
เดี๋ยวนี้
เริ่มมุดแล้วลงขี้ตมเลิกแน่ละ
อ่าเลิกจบจบเลิก มาจะมี
นานนี่
วาย
เอียง
ยกล้วนๆครับ
เนี่ย
ปลาดุกบ่
ครับ
คุณหางโพโวเพเล่พุ่นน่ะ
อ๋อฝูงปลาดุกปาด ฝูงปลาดุกมันบับบับอยู่
นั่น
นั่น
เรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อย
เออ
สองใบ
สักสองแค่สามตัวผมไงแล้ว
โย
โอ้ยังตายยังไง
แล้ว
ลูกไงครับ
ปลาดุก
ดูไงบ่
ครับ
โอ
อ๋อเนาะปลาค้อ
คุณน่ะคุณน่ะแห้งขนาดได้เพิ่น
อือหือ
ตัวใหญ่
โอ
โอ
คุ้ณเอ้
ตัวนี้ก็พ่อ
ปลา
้ย
ต้องไป
ดุกไง ดุกหน้าไง
เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่
โอ้ไงขนาดไหน
ตัวนี้ก็ใหญ่บ่
อืม
สามสี่
โอ้ย
สามสี่พุ่น
สามสี่หนึ่งอันออกแปดหนึ่งมันบ่
<laughs> ทะเบียนรถไอ้รู้ละ
เอาทะเบียนรถรัว
โอ้เขาตายแล้ว
ยัง <laughs> ตายแล้ว
เข้าตาแล้ว
นั่นวะ
เส้นจะปลาดิ ถือปลาดีที่ตรงเข้าตา ตบหัวหน้า
เอาขี้ตมอัดตาปานใดก็ยัง
อืม
น่ะโอ
เห็นหุงไปอยู่ดิ
้
ได้ไหม
ที่ตมเข้าตาปลาเนาะ
เอาจะไม่ต้อง
จะเข้าตาคนหนึ่ง
ปานนั้นนั้นถ้ากันเอาแต่ขี้ตมโปะหัวมันติหอดก็บ่เข้าตามัน
อืม
เขาตาด้วยเชีย
เออ
เอาตาเข้าดิ
เข้าแต่ตาเฮามันดีดบาดใดก็ได้
สามสี่หัว
เบิด
เฮ้ย
เยอะ
กี่ตอนแล้วกี่
นี่ละไอ้ดู
นี่ละนี่ละ
นี่
ไปเคียง เห็นแต่หัว
โอ้
นั่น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 ปลาดุกอีกแล้ว
ปลาดุกบ่ โอ้นี่ปลาคอ
โอ้
ไปอีกตัวนี้ละครับ
ปลาคอหรือปลาอีจุน
<laughs> ไปจนบ่
อีกตัวนี้ล่ะคนน่ะ
มัน
โอ้ปลาเนื้อปลาคอ
อืม
ตัวนี้
เนื้อปลาดุกไง
นั่นปลาดุกไง
อือหือ
ปลาจนโตป้อมๆปลาคอจะโตประยุทธ์ประยุทธ์
เข็ง เข็งขาดตลาดเลย
โอ้
เออ
พอบัดนะ
อันน่ะ
เดี๋ยวด้วย นี่ครับ
อืม
ผมเลือกผมเลือก
เช้าเร็ว ลาไรด้วย
เนี่ยผมสองตัวอยู่
มันหมดขี้ตมเนาะมันเริ่มลงขี้ตมแล้ว
เนี่ย
ตมเลิกมันก็ลงเลิกคือว่า
สองตัวใช่ไหม
ฮึฮึยังดินดุบดับดับเนาะ
ยันนั่น
เอาแม่
ยัง
ละละยกละ
เย็นบ่
นี่
เดี๋ยวดูดูดู อยู่ปะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่า
ถัง
กดคอทางนะ
กด
อยู่ปะ
เอาถังเอียน
เอานิ้วกลางล็อกนิ้วเอียนไว้ครับเนี่ยนิ้วกลางล็อกเอียนไว้
ครับ
นี่
เอียนจะอยู่เลยเออ
มือสดๆด้วยครับนี่
มือเปล่าครับนี่มือเปล่าไม่ถุงมือ
มือสุดๆ
มือไม่ได้ตายดิ
<laughs> นี่ครับ เอานิ้วกลางครับ ล็อกไว้เลย ล็อกเอียนไว้เลยครับ เมื่อสันมันจะมืน คุมาอืม
โอ้หัว
อ้าวถ้าใส่เข่งมันจะหลอดปองเข่งครับ ถ้าเอียนต้องใส่ทางไว้
งูมันแล้ว
ได้หมูแล้ว
เรียบร้อย
ว่านหางปลาดุกเว้ย มื่นรวยรถ กระสงอีกแล้วครับนี่
น่าใส่
นี่
ปลากระสง
โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยฮะพุ่นอะ
ตรงไง
ยึบ
เรียบร้อยจนฮอดพุ่นแล้ว
ปลากระสงหรือปลาอีจน
อืม
นี่
เนี่ย
คนไป
เป็นไงครับ
ไหนดีลูก
ไปหาดีแล้วหลายนะ
โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เนี่ยเห็นแล้วปลาดุกอีกแล้ว
หลายบ่นี่
บวก บวกปลาดุก
อืม
นี่
อืม
เดี๋ยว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  เย็น เฮ้ยไปถึง
ตายกันบ่ได้เด้อนี่
เปิดครับบวกนี่ไป นี่ก่อน
ไปต่อ
บวกบวกจังขนาดเลย มันหลง
นี่มันไปเข่งโพ
เออไปชิง
นี่ครับ
อ่า
เฮ้ย
โอ้
โอ้โอ้
ปลาคอ โดดตรงเหรอ อยู่ปะ
เนี่ย
อยู่
ปลาคออยู่ ปลาคอผ้าเห็นปลาเค็งอ่ะ <laughs> ปลาเค็งได้มองปลาคอเมื่อกี้นี่เห็นปะ คอปะนั่นน่ะ
จับนะ
นั่นโอ้ปลาดุกเอา
อู้ปลาดุก
<laughs> หาไปเข็งก็ได้ปลาดุกนี่
<laughs> เมื่อกี้ว่าไปเคียงบ่แม่นบ่ดินจะแรบ
เออ มันแปลงร่างปลาดุกวะ
ล่างล่าง
นะครับ
อ๋อ
ท่านครับ
เห็นละ
อันนี้อ่าเราไป
อันนี้
เออจังแม่น
เข็ง อ่า
นี่แม่น
นี่ปลาวะ
เห็นครับ
โอ้
ปลาแปลงร่าง
จะจะแม่
จะละโอ
นั่น
้ ปลา
อาด
เอาเมียไผเสียว
เฮ้ย เอาเลย เฮ
นี่ค่อยๆเอา
้ ย
โอ้โห
ตัวใหญ่กำจนบ่
ไงเลยครับ
ตัวใหญ่ขนาด
หุ่ม พุดะโอ้
นั่นน่ะ
เออ แม่นป่าเด้อเอออัน
เจ็บแท่นปลาวะ
คนน่ะนะ
คนเนี่ยเจ็บแท่นปลา
นึกว่ามันปลาหัว
เป็นยังไง โอ้รู้ไงรู้ไง
อืม
นั่นดูบ่
ยังล่ะ
โอ้อัน
เห็นพ่อพ่อไปกระชินบ่
ใจ หางไว้กระทินแล้ว
ใบกระดินน่ะปลาดุกปลาดุกบ่
เราจะดูพี่แล้ว
โอ้ยังหลายเลยจัง
เออ
หลายเลย
แล้วก็มีอีกนี่ อะไรเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานอยู่สิบเท่าอยู่
โอ้หมู่บ้านนี้
โอ้
ทอดแท้ใจ
ได้สิบโตได้ได้ได้กว่าสิบเท่าละ ได้ปลานี้สิบโต
คนทอดแท้ใจเลยเมื่อวาน
ได้ซ้ำซ้ำกับได้ปลา หลายกว่าปลาซาหมู่ว่านน่ะสิบเท่าอ่ะ
สิบตัวกับสิบเท่าเลย
เออ
เมื่อวานนี่ตัวเดียว
วันทรมานจิตใจกันขนาดเลย
จ้ะเนี่ยนี่ละตัวพี่เอ้ยมองมันที่อยู่
นี่โพโพแบบนี้วะ
ครับ ลักษณะนี้ละ
นี่ละนี่ละ มา
มีคนบ่อืม
เอา
เอ
อ้า
แม่น
อ
วว่าอีหลี
บ่หันโอ
ไม่ยังวะมัน้ก็บ่ดิ้นวะ
ย
บ่ดินเลย
ปลาข้อวะ
คือบ่ดิ้น
ครับบ่คอ
นั่นน่ะมัน
คน
โอ
ดิ้นตอนนี้
กลมกลืนเนาะ
้ย มันนิ่งมันนิ่ง
มันนิ่งนิ่ง
นิ่ง นิ่งจีกลมกลืนไว้น้ำขี้
นี่นี่นี่ครับนี่นี่ตัวนึงครับนี่
โอ้
ตม
ยนึกว่าไม่อันนี้ก็ได้
ปอด
นอนเล่นนี่เนาะเอ้า
เนี่ย
อยู่ปะ
โย เนี่ย
อืม
เสือคนกันหายใจคือผีจีนนะ
อืม
กันหายใจไว้คนผีจะไม่เห็นติ
โอ้ได้ที่เท่าแล้วล่ะ
โอ้ เพิ่งเสียงละคนหาเหลืองท่านเดียว <laughs> กลมจับปลาปั๊บปั๊บอยู่เลือกปลา โอ้โอ้โอ้
เอ้าอันนี้ก็บ่ตีงแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้
อ่า
นั่น
แน่
เดี๋ยวคอยเลยเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หอดบางนั้นว่าจะไต่ไปเทิงแล้วยังไง
อืม
เดี๋ยว
มันสิรู้ มาเรื่อยๆมา
มาเลย
อืม
เรื่อยๆ
โอ้ พอ ตรงนี้มัน เหลือแกนแน่มันก็เริ่มห่าง
ดูดูดู
ไม่ส่วนนี้ขึ้นเนาะ
โอ้ย
ห้อยบืนขึ้นไปเล่นติกลางคืนก็บืนขึ้นไปเล่น
โอ้วิ่งครับ
ใส่
โอ้
บุญนะ
เอ๊ะ
แม่นอยู่บ่บ่แม่นหมดบ่นี่
บุญเด้อปาด เจ้าโตนะ
บ่แม่นแม่นหมดบ่นี่
จังหวะ
นำหมู่นี่
อ๋อ
บ่ตัวเดียวหางมัน
ตัวเดียว
เดี๋ยวครับ
อืมหา
เขามาส่วน
อืม
นี่
อืม
โอ้
ดูแล้ว
เดี๋ยวละ
ได้
อยู่
นี่ปลาเข็งอันนี้
แม่นี่บอกงงเก่ง
ตากล้องเขายีหน้านำเด้ยามจับปลา ย้านขี้ตม ขี้ตมติดตาหมดเมื่อวานนี่
อืมตัวเก่ง
เออ
โอ้สีทองสูงเนาะ
ทิ้งไว้ฝาบ่ ของสูง
สูงสูงสูงจัง อืมอะไร
นี่เนาะ
มันติ่งเนาะมันสูงมันห่อน
มันปกติ มันหลีครับพี่ คุณ
ใส่โอ้
โอ้ มักหลีเนาะหม้องอัน สระหน่วยใดมีตัวนี้หม้องนี้นี่คักเลย
อืม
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 ต้องให้ไปมาเรียนเพื่อน
อืม
ให้มาเรียนเพื่อน
อืม นี่ละ
เดี๋ยว
นี่วะ
นั่น
ไหนโอ้
มันโหมันโห คุณนะครับ
มันกลมกลืนในขี้ตม
มัน
เนี่ยบ่อยากเห็น
กินไงก็คือ
เออ โอ้ไม่
โอ้ย
เนียง
อิหยัง
ไม่ไม่ได้กินตัวตา
เออพอดีเขาได้ใหม่ได้ดี นี่มาจ่าลงมา
ตาโว้ยครับเห็นแต่หาง
ใส่
เอา
อืม
นี่
นี่เย็น นี่เย็นอยู่
อืมโอ้ย
โอ้ย
แม่นเอียน
เอียนยังเป็นคอโอ้ย
โอ้ย ปลาคอคือแลนวะ
บ่คอแล่นปุดลง
เดี๋ยว
ถึงแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว
ละเย็นหน่อยนี่
หายแล้ว หายแล้ว
โอ้คอ
ปลาคอบ่ใส่โอ้ทั้งหมดเลยปลาคอ
อ๋อ ด้านซ้าย
เออพอแล้วบ่
ลุกเพื่อน
พอแล้วบ่
เฮ้ย
เอาไป
แล้วนะปาดเย็น
โอ้ย
เอา
ตรงไงนึง
ปอ
โอ้โห เย็นไงครับปุ่นน่ะ
อ้าวบ่อยู่โอ้ยถังอยู่พุ่นแล้วบัดนี้
อยู่ปะ ทาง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 กี้กี้ทางทางแล้วแล้ว
โอ
โอ้้ยเอียนเหรอ
ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออ
มันไงครับเอานิ้วกลางล็อกไว้ครับเนี่ย เอานิ้วกลางล็อกไว้สองล็อก ไอ้ตัวเงี้ยพอเดี๋ยวมันต้องสองมือวะ
เดี๋ยวครับ
นิ้วเดียวอยู่ปะ
อยู่
เซลดูโซ่ดู
อืม
โอ้ยน้องเบิ้งนะ
เอ้ย
ครับเอานิ้วกลางนิ้วเดียวล็อกไว้ครับอยู่เอียนอยู่เลยขันมือ
เออ
บ่โดดออกบ่
บ่บ่
บ่เป็นหยังบ่
ขันมือกำนี้กำเพราะซื่อๆนี้มันจะ มันจะมือออกเลยครับเอานิ้วกลางล็อกไว้เลย
เออหูใหญ่หนึ่งเว้ยยกมาพูดรวดรวด บอกได้ผ่านขันเห็น
เออ
นั่น <laughs> เห็นบ่
แล้ว
โอ้เนี่ยหัวปลาคอ
เอ้าปะคอ
อืม
ไว้เห็นเอียงเรื่องปลาคอเลยวะ
เห็นเรียนลืมคอเลยได้ผ่านเนี่ย
เดี๋ยวเอาเนี่ย
โอ้
โอ้
อืม
บอก
ปลาดุก
ยัง
เออบ่
มันเพื่อนเย็นบอกน้องที่พูดเราไง
เออเออเออ
เย็น
มันเหยียบอยู่
เห็นปะ
เอา
มาดูก็ได้
เอาเอาไปดูก่อนนะ
เอาไปดูก่อนเอาจักสิเอาอิหยังก่อนบัด
มันหมุนหูเอียนหมด
เอออะไรเย็นถึงอะไร คงจวก
ปลาดุกหมุนให้เย็นวะ
เดี๋ยวจังหวะครับเดี๋ยว
อ๋อ
ได้ไหม
บสนใจปลาดุกปลาคอเลยวันนี้
ฮะ เอาเอียน สุดใจเอียนอยู่ตอนนี้บัดนี้ โอ้
โมแมนหรอก
โมแมน
เป็นหูปลาดุกนะครับ
โอ้ยตัวกันเนอะ
ปลาดุกวะ
ครับ
เอาเศร้าหาไปกี่ตม
โอ้ลืมหมดปลาด้วยนี่
เอาไปแล้วนะ
เฮ้ย
ได้เอียนใหญ่แล้วลืมเนาะ ป่าว่า
เจ้าหาปลาเจ้าของเอียนมัน
<laughs>
นี่เลย
เอาวัด ปลา
โอ้ก็ตัวใหญ่
ยัง
คักเลย
โอ้ปลาเข็ง
เข่ง
มันก็คือไม่ดี
อืม นั่น อยู่นี่ ไปเรื่อย
เดี๋ยวนะ นี่ละ มันก็อยู่
อืม
เลิกหน่อย
อืม แม่นบ่หู
เนี่ย
อยู่
จอมาหูเอียนเลยบัดนี้ <laughs>
แม่นบ่
งานเป็นยังไงลงไหม
ลงแล้ว
อยู่ตรงนี้หรอ
แล้วโอ้ปลาดุก
อ้าว
อืมอืมคอครับ
ปลาดุก
ปลาคอวะ
คอ
แล้วปลาดุก
อันนี้ปลาเข็ง อันนี้ก็ปลาเข็ง
อืม
อันนี้ก็ปลาคอ
โอ
โอ้โห
้
ได้แล้ว
เนี่ย เกี่ยงเบิดเลยบ่บาทเดียว
มันอยู่น้ำกัน
อืมปลาเข็ง โอ้ปลาเข็งมือนี่ ปลาคอครับ
ปลาคอ
อืม
อืม
ลูกคอ
อืมปลาเค็งบ่
ครับปลาเข็งไง
เค็งไง
ดูล่ะ
อืม
โอ้ย
เนี่ย
ตายขนาดเลย กูนะครับนอนอยู่ผีเมียนเบ้ย
ยังปลาคอบ่
โอ้
อืม
โอ้
เอาไม่รู้ก็เก่ง
แล้วจะเจอไปที่ไหนเจ้ากัน
ก็เศร้าอยู่เศร้าหาเห็นหนึ่ง
อิหยัง
จังหวานเย็น งาน
นั่น
โอ้
ปวดปับเจอปับเลยตัวนี้
บ่ดิ่นเนาะ
ครับ
เอ้าพูดอะหลอดปุดปัดปุดปัดออกจากอันมองห้องเศร้ามา
จริงบ่อ่า
มันจะเอามากลางอีกทีนึง
เออจังไรกะ
เอาขอบกันนี่จะนำกลางทีนึง
ว่ามันหลอดปุดปัดปุดปัดหมองห้องหามาแล้วนะ
เออ เสร็จจนจิตใจมันหมกไปเอี้ยนแล้วเนี่ย
ขึ้นหอดเอียนแล้ว
ตัวใหญ่เนาะ
เออ
เดี๋ยวก็พอ
ปลาก้อน
ปากก้อนปากก้อน
ปลาว่า
ปากก้อนเฮ้ย
ปลาจังไรตุ่มบ่เหยียบ
ปอด
มันบ่เหยียบอ่ะ
คือว่าเหยียบห้อยตีน
เนี้ยห้อยตีนตุ่ม
มันบ่ดิ่นเลยอ่ะ
โอ้เสียดเลยเว้ย
ปอดเก็บนั่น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 
ว้าว
เออ
นั่นนั่น
นะ ตามไป
ไปเจอเลยตื้น
บังดู
มาหมด
โอ้
เฮ้ยไงของบาดเว้ย
โอ้ คุณนะ
น่ะ เฮ
โอ้้คุณนะ
ยคุณน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่วะอยู่วะอยู่วะเอามือเดียวอยู่วะ
อยู่ครับ
มือเดียวอยู่นะโอเคมือเดียวอยู่
อยู่อยู่
เอา
เอา
ตัวนั้นมันออกมาบัดนี้
มันเยี่ยมเก่งเลยนี่
นี่
อยู่กี่ละเนาะ
อืม
ตามมา
น่าจะเป็นนี่เลย
ง่ายวะ
เออเออ
อืมดูครับ เห็นแล้วเห็นแล้วจับประหลาดนะ
เฮ้ย
โอ้ยจับประดูนะ
เห็นสัตว์ประหลาดเหรอ ไปเลยเนาะ
เห็นแต่หางเนาะ
คุณนะ
อืม
นั่นแน่
นี
พอครับ
่
ขอ
เอา
เจ๊ เนาะ
โอ้ย
โอ้ยไปยัง
โอ้ย
โอเคครับครับคอ
อ๋อถึงไง
ยัง
อืม
เสียงไง
ยังไง
มืดนะครับ
มันละเนาะ เดี๋ยวเบิ่งผลงานดู
เต็มเข่ง
เบิ่งผลงานโอ้ออกแล้วออกแล้วนี่
ปลา ผลงานครับนี่
โดดออกแล้ว
จะปลาไปล่าง
ไม่ได้เทใส่
กินไง
ดอกไปละ
นี่ครับปลาคอใหญ่
เข่งใหญ่พุ่นน่ะ
เฮ้ย
โอ้
ไว้บ่ล่ะ
พอใหญ่
ไปลงพี่
อ่ะ ไว้ก็ยก
เทใส่เข่งนั่นล่ะมันจังแบกง่ายแบกผู้เดียว
พี่ได้เข่งไงเราไป
เข่งพร้อมจับปลาพร้อม อ่าโอเคครับอ่าเทปลาเข็ง โอ้
เฮ้ย โอ้
ปลาสลิดใหญ่ไหมนะ
เอาเสียใส่มือเลย
โลนมู
ว้าย
มดโดดออกบ่
จังมาเปลี่ยนใส่เข่งไงครับ
อ๋อ
เต็มเก่ง
ไป
อ่ะเพียงแล้ว
ปลาเข็งใหญ่เออปลาเข็งนี่ หลายเข่งหนึ่งเลยปลาเข็งอ่ะ ยังยังปลาดุกว่ะ ปลาดุก
เดี๋ยว
โอ้หลายกันอยู่
ไหลกันครับ
ปลาดุกก็หลาย
อ๋อพอ
ผมมองมาไปเลย
เข็มปลาคอ
มันลงสระ
เฮ้ยแจก
มันขาดปุ่มเลย
นะ
มันขาด มันออกได้อะไรอย่าง
โอ้
โอ้ปลาคอใหญ่ว่ะ นี่ปลาคอนวลเลยมันนี่
บ่
นะโดดออก
เนาะ
เอ้ย
ยกลงให้สุดยกลงให้สุด
โอ้โหวุ่นวายหลายโอ้โหนี่เข็ง
เฮ้ย
ปลาคอไปจนครับ คุณล่ะ
โอ้โห
คุณล่ะปลาคอปลา
พุ่งจากเลย
โอ้โหใหญ่ไง
เอ้ย
อันนี้เข่งนะเทลง
เอา
จับตรงนี้
อ่าเจอ
เจ้าตรงนี้ดิ
ยังไม่ได้จับน้ำมู
เหนื่อย
นะปลาคอ โตใหญ่เนาะ
อืม
ปลาคอปลาคอใหญ่หลายพร้อม
โอ้โอ้ย จังไงวะ
ดินเดียวๆอยู่
เป็นยังไงบ้างครับ
หมดแล้วเนาะหมดแล้ว
แบงใช่ไหมมันบ่
ในคือทางหน่อยเดี๋ยว
นี่
นี่ปลาคอ
แดงแดงหน่อยน้ำเนาะ
แบงใช่ถังหน่อยสองถังเนาะ
นี่ปลาดุกนี่ครับ
นั่นดิไปดูน้ำเลย
เออเอาไว้ปลาเค็งไว้ปิ้ง
นี่ปลาดุก นี่ปลาเข็ง
ไม่ย่อยแบกขึ้นไป
อันนี้สุดแขนมันนี่ใส่
โอเคครับผมสวัสดีครับ
เอาแบ่งไป
DUM ทีวีครับสวัสดีครับ
มาใครเอาก่อนเนี่ย ได้
ครับขอบคุณที่ดูคลิปเราถ่ายมานะครับผมจาก DUM TV ครับ